สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ช่องฝนเอสแจ็คสันนะคะ ฝนเอสแจ็คสัน ตอนนี้กำลังเพาะต้นสะระแหน่ กำลังหัดเฮ็ดต้นสะระแหน่อยู่จ้า เฮ็ดแบบ เอ่อ อควาโปนิกนะคะ เพราะว่าบ่อปลาดุกอะ ถ่ายน้ำซุมื้อก็นึกเสียดายน้ำก็เลยสิมาปลูกสะระแหน่ให้รากมันยาวๆออกมา แล้วก็ เอ่อ ปั่นน้ำขึ้นไปใน ใน ในถาด ถาดปลูกนะคะ ถาด ถาดน้ำแล้วก็ให้รากเขาอะเป็นตัวดูดซับสารอาหารจากบ่อน้ำปลาดุกนะคะ เป็นปุ๋ย แล้วก็เป็นการกรองน้ำไปในตัวนะคะ บ่มีอุปการกรอง เอ้ย บ่มี อุป อุปกรณ์การกรองน้ำนะคะ ไม่มีตัวกรองน้ำก็คือปุ๋ยล้วนๆนะคะ ตอนนี้กำลัง เอ่อ เอาสะระแหน่มาใส่ถ้วยนะคะ ผู้ลางคนน่ะ เขาเจ้าเอาไปแบบว่าใส่ฟองน้ำไปแช่ ไปแช่เสร็จก่อน แล้วก็จั่งเอามาใส่ถ้วย แต่ของ ของฝนน่ะ คิดว่ามันยุ่งยากนะคะ ก็คือสิเอาใส่ถ้วยจั่งซี้แล้วจั่งเอาไปแช่น้ำ แช่ แช่น้ำเสร็จปุ๊บ พอเขาเกิดรากเกิดอิหยังแล้วจั่งเอามาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่เป็นน้ำปุ๋ยของบ่อปลาดุกนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นให้เขาเลี้ยง เลี้ยงตัวเก่าให้รอดก่อน ภาษาเหนือ เลี้ยงเจ้าของให้รอดก่อน เลี้ยงตัวเขาให้รอด เพราะว่าถ้าเขาเด็ดมาสดสดจั่งซี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่น้ำปุ๋ยเลย เขาอาจจะเกิดการเน่าได้นะคะ ก็ให้เขาไปอยู่แช่น้ำก่อน แล้วก็อุปกรณ์วันนี้ก็คือฟองน้ำ หลอดที่เกิดการทำการดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ไม้เสียบลูกชิ้น ตัดหลอดมา ตัดหลอดมาขนาดนี้นะคะ นี่ ประมาณคืบ บ่ บ่ถึงคืบนิ้วหนึ่งนี่แหละ นิ้วสองนิ้ว นิ้วเฮา <laughs> นิ้ว นิ้วของเฮา <laughs> แต่ว่าสองนิ้วไม้บรรทัด แล้วก็เอาไม้ ไม้อันเนี้ยนะคะ ไม้เขาเรียกอิหยัง ไม้ <laughs> บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายคลิปโดน เว้าหลงหลงลืมลืมบ่มีสคริปต์ ไม้เสียบลูกชิ้น เออ นิ้วครึ่ง ขนาดนิ้วครึ่งก็คือสิสั้น สิสั้นกว่าตัวหลอดนะคะ นิ้วครึ่ง หรือว่าเอาสองนิ้วส่ำกันก็ได้ แต่ว่ามันสิอาจสิยาวเกินไปนะคะ มัน มันสิเคิก มันสิ มันสิบ่ถนัดมือนะคะ ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง หาอุปกรณ์ก่อน <laughs> เนี่ยล่าสุดย่างถิ่มกล้องไปหาอุปกรณ์ <laughs> หลอด ไม้ อันนี้สมมุตินะคะ เพราะว่าสิ สิเฮ็ดโชว์ซื่อๆ ไม้ หลอด เสร็จปุ๊บ กาวนะคะ กาวร้อน ขั้นตอนนะคะ จุดจ้ะ ร่นเลย ร่นตัว ตัวยางนะคะ บ่ต้องร่นหลายนะคะ แล้วก็เอามาทามาร์กนะคะ มาร์กไว้ นี่ มาร์กไว้อย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เสียบเข้าไปเลย ชึบเข้าไป ง่ายบ่ แล้วก็บีบ นี่จ้ะ อุปกรณ์ได้แล้วนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็กะระยะประมาณ เอ่อ ตัวฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนี่ สูง สูงประมาณสิบเซนนะคะ นี่ค่ะ ก็กะระยะนะคะ ให้พ้นขึ้นมานะคะ อ่า จะเห็น จะเห็นตัวไม้อยู่ข้างในนะคะ ให้สูงขึ้นจาก จากตัว เอ่อ ไม้นี่นะคะ สิบเซน แล้วก็ตัดพ้นขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ นี่ อ่า จั่งซี้แม่นบ่ แล้วก็ตัดเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวข้างหน้าก็สิยาวนะคะ ยาวมันก็สิได้เป็นอุปกรณ์แบบนี้มานะคะ ปลายแหลมนะคะ อันนี้คือฝนดัดแปลงของฝนเอง คือ อ่า ช่องอื่นอาจจะมีวิธีการเฮ็ดคนละอย่างกันเนาะ อันนี้ฝนเอามาแชร์แบบว่าความสะดวกสบายนะคะ ความสะดวกสบาย แล้วก็อุปกรณ์ในการเพาะของฝนนะคะ ก็สิมีบ่กี่อย่างนะคะ มีกรรไกรนะคะ จริงๆกรรไกรอันนี้เป็นกรรไกรอเนกประสงค์นะ กรรไกรนะคะ กรรไกรตัดเหล็กนะคะ ฝนเอามาใช้ตัดกิ่งตัดอะไรมันสะดวกดีนะคะ แล้วก็นี่อันนี้แล้วก็แก้วนะคะ แก้ว แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นขนาดปกตินะคะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ ฟองน้ำ หลอดที่ทำการดัดแปลง ไม้เสียบลูก ลูกชิ้นขนาดปกติธรรมดาธรรมดา แล้วก็แก้วเพาะนะคะ อันนี้แก้วเพาะฝนกระดัดแปลงเองนะคะ เป็นแก้วพลาสติกทั่วไปนี่แหละ แล้วก็มาเจาะถ่ายนะคะ ไม่ต้องการความแบบว่างาน งาน งานแบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ ต้นทุนสูง เอาต้นทุนต่ำๆตามกำ กำลังเฮานะคะ วิธีการเพาะนะคะ อันนี้ฟองน้ำฝนตัดเป็นสี่แฉกจั่งซี้นะคะ เพราะว่าฝนปลูกกระเทียมพร้อม ปลูกหอมแดง เดี๋ยวฝนจะมา เอ่อ แชร์วิธีการเฮ็ดหอมแดงให้เบิ่งนะคะ อ่ะ อันนี้มาที่ผักสะระแหน่เนาะ ผักสะระแหน่ใบมิ้นนะคะ เสียบเข้าไป ปลายแหลมเสียบเข้าไปนะคะ เสียบเข้าไป เอาทาง เอาทางนี่เป็นทางที่สิใส่ต้นนะคะ เสียบเข้าไปทะลุเสร็จปุ๊บ ตรงข้างหลังเนี่ย มันสิเข้าไปยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นขั้วหลอดเนาะ ก็ต้องอาจจะดึงนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าดึงแรงนะคะ อ่ะ ดึงขึ้นมา <laughs> มันติด <laughs> เห็นบ่ มันติดข้างใน บ่เป็นหยัง ดึงขึ้นมามันก็จะอยู่ทรงนี้เด้ เนี่ย เห็น เห็นบ่หัวใหม่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ต้นสะระแหน่ อันใดยาวเกินไปก็บ่ต้องจงไว้หลายนะคะ จงไว้ประมาณห้าข้อนะคะ ห้าข้อนะคะ พ่นลงมาข้างล่างสองข้อนะคะ เทิงๆก็สามข้อให้เขาเลี้ยง เลี้ยงตัวเก่าได้นะคะ ตัดเลยจ้ะ ตัดใต้ข้อมันนะคะ เพราะว่า หากมันจะออกตามข้อเนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นบ่ ตัดใต้คอนะคะ ประมาณหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไป ยุบ ดึง แล้วก็เอาออก เห็นบ่ ทะแด ง่ายมาก แก้วนะคะ ผู้ลางคนเขาสิยัดลงจั่งซี้นะคะ ฝนเอาใส่เข้าไป ข้อดีของคือใบไม่ช้ำนะคะ ใบบ่ช้ำ หากบ่ช้ำ ยัดลงไปทางนี้นะคะ ไม้อันนี้มีประโยชน์นะคะ บ่ต้องเอาทางปลายแหลมเสียบมันลงเด้อ เอา เอาทางปลายทูนะคะ มันจังสิบ่ได้เสียบฟองน้ำ จังบ่ได้ติด บ่ได้แบบว่าเกี่ยวกันขึ้นมานะคะ ดันดันลงไปเสร็จปุ๊บ ขอบนะคะ เอาไม้เอาเข้าไปทางช่องว่างนะคะ แล้วก็ดันเข้าหาต้น สะระแหน่นะคะ ดันเข้าแล้วก็ยัดลงนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อย น่ะ เห็นบ่ ได้แล้วค่ะ หนึ่งอัน มันก็จะเว้นข้างล่างนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปยัดยากนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค มาแชร์ การทำงานแบบง่ายที่สุด ที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ เพื่อสิไปเป็นไอเดียให้พี่ๆทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนไปเพาะต่อนะคะ เหลืออีกหลายอยู่ ต้นสะระแหน่ ทำไปเรื่อยๆ นี่ เหลืออีกหลายอยู่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย พี่วีกำลัง เอ่อ เพาะหัดเพาะผักนะคะ ก็สู้ๆนะ ฝนก็แบบทำไปเรื่อยๆนะคะ ยัง ยังเริ่มต้นอยู่ ก็เห็นว่ามันง่ายดีก็เลยมาโชว์ให้พี่ๆดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยการกด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝนจะลงคลิปให้พี่ๆดูบ่อยๆเด้อ บ๊ายบาย